Twister อะไร โอ้ รอบหน้าไหนนะในโปรแกรมอะ
ไหนอะไหนที่จะไปดู ในโปสเตอร์อะ
นี่ไง โปสเตอร์อยู่ข้างในนู่น
เอา ในนี้ไม่มีเหรอ
ข้างในนู่น
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่อันที่3นี่ครับผมหนังที่เราจะมาดู วิลสมิธครับผม Bad Boy สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม โอ้หนังอนงยังฉายอยู่นะครับ เรตติ้ง น่าจะดี มีเทอม3มีเรื่องเทอม3ด้วยมีพี่ตาต้าไทยบ้านมาเล่น
ครับ สวัสดีครับดูหนังเรื่องไหนครับ
Bad Boy ครับ
มีบัตรสมาชิกมาไหมครับ
เดี๋ยวมันนึง
กูไม่ได้น้อยก็มาเหอะกูไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว อ๋อ ไม่เรื่องนั้นกูไม่ได้แบบเพราะว่าพี่กู C A C กูไม่โต๊ะ
กูก็เลยไม่อยากใส่เพราะกู
นี่พี่ Bad Boy โอ้รอบฉายสุดท้าย เอาตรงไหน
นี่78ก็ได้เนี่ยเอากลางๆนี่
แต่กูครบนะ
เฮด
ถ้าพวกนั้นกูครบกูก็มีเนี่ยตาเดียวที่กูไม่ครบ
กลางๆนี่เนี่ยกลางๆมันอยู่ตรงกลาง 11 12ก็ได้หรือ78ก็ได้
ถ้ามึงไปดู
มันใกล้คนกันไป
ฮะ
มันใกล้คนกันไป
เออมึงแค่ก็ดูความสะอาด
ไม่เป็นไรหรอก
เฮด
เมตร11 12ใช่ไหม
เฮด11 12
ลูกค้าสะดวกสแกนจ่ายหรือบัตรเครดิตดีครับ
จ่ายเงินสดนะ
จ่ายเงินสด เนี่ย
เรียบร้อยค่ะ
ไปเซลฟี่กระจกอีกแล้วไปเซลฟี่กระจก คือเราจะถ่ายแค่ด้านนอกเท่านั้น นี่ไอ้นี่เบาะให้เด็กนั่ง ไอ้นี่คือโปสเตอร์หนัง ฉายวันต่อไปครับ นี่หนังอนงครับ ประสบการณ์ด้านเรตติ้ง เวลาเข้าโรงหนังต้องเข้าให้ถูกนะครับ นี่ไงมันมีชื่อเรื่อง มันมีชื่อเรื่องบอกอยู่ นู่นครับ คู่หูขวางนรก อันที่3ครับ เราเข้าไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปดูหนังก่อนนะครับ เดี๋ยวดูหนังเสร็จ เดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์กันต่อ โอเคครับ
เฮ้ยอะไรวะสีสีแสงแสง นั่นน่ะ ร้านอะไรวะ สีสันสีแสงสีแสงสีสัน
ตอนนี้ก็กลับบ้านนะผม เมื่อกี้นี้เราไปดูหนังมานะครับ ก็โดยรวมแล้วก็คือมันอยู่นะครับ ก็ แต่มันเป็นการเรียกสติที่ โคตรหักมุมมากเลย <laughs> เรียกสติในการตบหน้า แต่ตอนที่ พระเอกใช่ไหมวิลสมิธเนี่ยตอน แกแกล้งไอ้ แกแกล้งพี่อ้วนไงแล้ว แกทำเป็นยิงคนนั้นใช่ไหมแล้วก็ วิสามัน จนตายตกน้ำไป ก็ พวกคนร้ายมัน แต่ก่อนน่าจะเป็น แกเป็นอดีตตำรวจ แล้วก็ น่าจะพ้นราชการแหละหรือ อะไรไม่รู้ แล้วก็ มันมีฉากหนึ่งที่ กลุ่มพวกพระเอกอ่ะโดนตาหน้าว่าเป็นคนร้ายไง
กลุ่มโจรจัดฉากให้พระเอกเป็นคนร้าย
ใช่ แล้วก็มีตำรวจหญิงคนหนึ่ง ที่ฉากตอนฉากจบใช่ไหมที่สวมชุดทหารน่ะยูนิฟอร์มอ่ะ ความจริงแล้วเขาเป็นตำรวจหญิงเหมือนกันแต่ น่าจะผิดใจกับพระเอกอะไรเรื่องอะไรไม่รู้ต้องไปดูในภาคที่แล้ว แต่ก็มีลูกสาว คนหนึ่งอ่ะ เขา อ้อนวอน
เราต้องย้อนไปดูภาคที่สองแล้วล่ะ
ก็คืออ้อนวอนว่าอย่ายิงอ่ะเพราะว่ามีชายคนหนึ่งอ่ะที่รับบทเป็น ลูกของ พระเอกอ่ะลูกชายพระเอกแหละ แต่ลูกชายพระเอกน่าจะมีส่วน เกี่ยวข้องกับการฆ่าครับ เขาก็เลยแค้นนะ เขาก็เลยมาตามล่า แล้วก็มีอีกฉากที่พีคมาก คือตอนที่ พวกกลุ่ม คนร้ายใช่ไหม เข้าไป บุกขึ้นบ้าน อะไรวะนะ โอ้ ไฟจ้าเลยลูกพี่ แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่ พวกกลุ่มคนร้ายขึ้นบ้านนะ ซึ่งมี ไอ้คนที่รับบทไอ้เลจี้อ่ะ ไม่รู้เขาไปเก่งมาจากไหนนะ ไอ้
เขาเป็นทหารเปล่า
พี่อ้วนแกก็เชียร์ อย่างสนุกสนานเลยเหมือนยังกับเชียร์บอลนะ แล้วก็มีไอ้วลีเด็ดคำหนึ่งแล้ว ไอ้อะไรนะนี่รี่ลูกเขยกู มันพูดว่าอะไรไม่รู้อะรี่ลูกเขยกูอะไรไม่รู้ ผมก็ฟังทันอยู่แต่มันลืมแล้ว น่าจะเป็นอดีตทหารแหละ ที่ ก็ร่วมมือกับพระเอกแหละ น่าจะประมาณนั้น เพราะว่า ผมเคยดู ภาค2มาแล้วไงแต่ไม่ได้ดูเต็มเรื่องผมดูแค่บางฉาก ผมดูแค่บางฉากอะภาค2อะภาคไทย แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งที่โคตรลุ้นน่ะ ตอนที่ พวก แก๊งโจรน่ะ มันปาระเบิดขวดใส่รถตู้ไง แล้วไอ้ คนที่รับบทอามาโดก็เกือบโดนไฟไหม้ แต่โชคดีที่พระเอกอ่ะมาช่วยไว้ได้ทัน แล้วก็ กระโดดหลบหนี แล้วจังหวะที่ช่วงไอ้ จะ ส่งตัวนักโทษใช่ไหม และไอ้พวกคนขับเฮลิคอปเตอร์ก็เป็นพวกคนร้าย น่าจะแฝงตัวเข้ามา โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันพันหน้าครับ